สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผม Chicken Style กันอีกเช่นเคยนะ คลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Tomb Hunter นะครับผม ตัวเกมก็ มีความ คล้ายๆกับ Dungeon Shooter นะครับผม ที่ แตกต่างกันออกไปก็จะเป็น ระบบของเกมนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ไม่เยอะเท่า Dungeon Shooter นะครับผม แล้วก็การลงเล่นผ่านด่านนี่ การลงดันเจี้ยนนี่จะเป็นการ ผ่านด่านนะครับ ผ่านด่านไปทีละด่าน ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ chapter ที่ 1 นะครับ ด่าน 3 นะครับ ด่าน 4 ดิเล่นผ่านมา 3 ด่านแล้วนะ เหลือด่านที่ 4 แล้วก็ 5 นะครับผม ก็ ยังไม่เข้านะ เกมนี้สัตว์เลี้ยงผมเป็นเสือดาวนะครับผม ก็เหมือนกันนะ แค่รู้สึกว่าจะน้อยลงกว่า Dungeon Shooter หน่อย ก็ร้านค้านะครับผม เป็นร้านค้าอาวุธนะ
Hello.
ส่วนมากจะมีแต่ร้านค้าแหละ อันนี้เป็นร้านค้าอุปกรณ์นะครับ แค่ เพิ่งมีแค่นี้เองก็ต้องรออัปเดตกันหน่อยนะส่วนตรงนี้จะเป็นร้านค้าสัตว์เลี้ยงนะครับผม ก็มีอยู่ 2-3 ตัวนะ งูกับ Strong Wolf ก็มีแค่นี้นะครับ รางวัลล็อกอินประจำวันนี้รู้สึกว่า จะไม่มีนะครับ ตรงแอปตรงนี้ก็ ดูโฆษณาแลกของรางวัลนะครับ แลกเพชรนะ ส่วนหน้าตัวละครเรานี่ สามารถอัปเกรด skill ได้นะครับ เลือก มี skill point อยู่แค่ 4 นะครับ ตอนนี้ผมก็เลเวล 4 นะ ก็ สามารถ เลือกตามที่ชอบนะ next level อันนี้เพิ่ม damage เพิ่มพลังชีวิตนะอันนี้ก็จะป้องกันความเร็วอะไร อ้อลืมพูดถึงเรื่องกราฟิกเลย เกมนี้ปรับกราฟิกได้ 2 ระดับนะครับ มี Low กับ High นะครับผม ถ้าจะปรับเป็น Low ก็จะเป็นโล่งๆหน่อยนะ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ตอนนี้ผมเข้าเกมมาตอนกลางคืนนะ ก็ท้องฟ้าจะมืดๆหน่อย ตอนที่ผมเข้าเกมมาตอนกลางวันนี่ก็จะท้องฟ้าใสโปร่งเป็นสีฟ้าเลยนะ เดี๋ยวปรับเป็น High แล้วกัน ก็จะมีต้นไม้เพิ่มขึ้นมานะ รกๆหน่อย เข้าไปลุยกันเลย map ก็จะทั้ง map ทั้ง monster ที่เราต้องจัดการ ก็ไม่ได้แตกต่างจาก Dungeon Shooter เท่าไหร่นะ รูปแบบการเล่นก็เหมือนกันเลยนะครับ เล็ง headshot ไว้ รู้สึกว่าปืนผมจะมีแค่นี้นะ เกมนี้มีปืนแค่นี้เองนะ เดี๋ยวต้อง <laughs> ยิงไปเรื่อยๆแล้วเผื่อได้อาวุธ มันไม่สนใจเสือดาวเราเลยอะ อันนี้ก็ถือว่าเริ่มถึกแล้วนะ ยิง headshot ยังไม่ค่อยเข้าเลย เอฟเฟกต์เสียงระเบิดยังไม่มีเลย อรรถรสในการเล่นนี้ รู้สึกว่าจะด้อยกว่าเกม Dungeon Shooter นะครับผม ได้ตังค์แล้ว ได้ตังค์แล้ว 30 เหรียญ โอเค ค่อนข้างถึกเลย <laughs> mini boss เหรอเนี่ย อ๋อได้อุปกรณ์มาด้วย ได้รองเท้า สวมใส่เลย นี่ก็อุปกรณ์ที่ผมมีนะ รู้สึกว่าจะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่อะ อันเดิมดีกว่า เก็บไว้นะ เผื่อได้ขาย โอ้ เยอะจัง ดูดิ วิ่งผ่านเสือดาวมาเฉยเลย ไหนเสือดาวอยู่ไหน เออ ไปแทงให้ดิ รู้สึกจะมีประโยชน์น้อยกว่าน้องหมา เกมนี้รู้สึกว่ามอนสเตอร์จะไม่ค่อยสนใจสัตว์เลี้ยงเราเลยเนาะ บรรยากาศก็ยังคงความหลอนได้เหมือนเดิมเลย เอ๊ะช่วงนี้ทำไมมันมืดจัง มีที่มีทางให้ลงไปไหมเนี่ย โห มืดมาก น่าจะจัดการหมดแล้วล่ะ เนอะ มีทางลงไหม อ๋อ นี่ไงทางลง ให้หาตั้งนาน มันมืดอะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไร อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง อ๋อ ลงไปเลยแล้วกัน ทำไมเรามาโผล่ตรงนี้เนี่ย โดน เกิดจากความไม่สนใจ ไม่สนใจตัวแทงเราเลย เออ <laughs> ไม่สนใจตัวแทงเราเลย ไม่เป็นไร ตัวนี้ถึงจะถึกแต่ก็เคลื่อนไหวเชื่องช้าไง อ้าว ลุยชั้นต่อไป เอ้า ทำไมเป็นแบบนี้ อ๋อ ลงชั้นใต้ดิน ข้อดีของเกมนี้ที่แตกต่างกับจาก Dungeon Shooter จะเป็นกระสุนนะครับ เกมนี้กระสุนจะไม่จำกัดนะ ไม่มีการหมดกระสุน หรือว่าต้องซื้อกระสุนเพิ่มนะ ซื้อแค่ปืนอย่างเดียวก็ลุยยาวๆกันไปเลย แต่ข้อเสียเห็นที่จะเป็นไม่มียาเพิ่มเลือดอะ หรือไม่แน่ก็อาจจะต้องเล่นไปไกลกว่านี้นะ ถึงจะปลดล็อกระบบ เฮดช็อตขนาดนี้ยังร่วงยากอะ มีทางลงไหม ไม่มีทางลงก็ต้องลุยเข้าประตูหน้าไปเลย เอ้า ขึ้นข้างบนเหรอ โอเค ได้กลับขึ้นข้างบนละ อุ้ย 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 เอ้า กลับขึ้นไปเฉย โอ้โห ตัวแทงเราทำงานละ เอ้า เสร็จเหรอ เฮ้ย เอาจริงดิ เสียดายเราโดนจัดการ โอ้โห อ๋อ ยังอยู่นี่ เอ้า รีบวิ่งขึ้นเลย ผมว่าขึ้นไปลุยข้างบนน่าจะดีกว่านะ เฮ้ย ไม่รอดอะทุกคน จ่ายเลย จ่ายเลย โอ้โห ไม่ไหวนะ โจร เรียกว่าโจรชุมมาก มอนสเตอร์ชุมมาก เข้าไปดูดีกว่าเราผ่านด่านเมื่อกี้ไหม อ๋อ ด่านเมื่อกี้ยังไม่ผ่านนะครับผม แต่ละด่านนี่ถือว่าลำบากใช้ได้เลย คงต้องอัปเกรดความโหดสักหน่อยละ โอ้ นี่ไง ปลดล็อกปืน ปลดล็อกปืนใหม่แล้วทุกคน แต่ต้องซื้อนะ มันมีตังค์เท่าไหร่ 900 ไหวไหม ไหวไหม ราคาพัน <laughs> ต้องเข้าไปเก็บตังค์กันละทีนี้ รู้สึกว่าทั้งอุปกรณ์ทั้งสัตว์เลี้ยง ทั้งสัตว์เลี้ยง ทั้งอุปกรณ์ ทั้งอาวุธนี้จะค่อยๆปลดล็อกตามด่านที่เราเล่นนะ โอเคนะ สำหรับเกมนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ